สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสบายๆกับสไตล์ Apinya เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพบกับ Apinya ในเมนู Gyoza ต้นตำรับจากดินแดนพระอาทิตย์อุทัยหรือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ Gyoza เป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพูดถึง Gyoza สไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ภาพ Gyoza สีทองน่าจะแวบๆเข้ามาในหัวกระตุ้นความหิวทำให้น้ำลายสอกันเลยทีเดียว ด้วยสัมผัสที่ด้านหนึ่งกรอบสีน้ำตาลและอีกด้านหนึ่งเป็นสีขาวนุ่ม เป็นเพราะกรรมวิธีสูตรเฉพาะทำให้เราสัมผัสทั้งความกรอบและความนุ่มได้ในชิ้นเดียว พร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มรสเด็ด เค็มเปรี้ยว อาจจะเผ็ดปลายลิ้นเล็กน้อย ด้วยเพราะน้ำพริกเผานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ Gyoza กันเลยค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ หมูสับผักกาดขาวขึ้นช่ายต้นหอมญี่ปุ่นเห็ดหอมแผ่นเกี๊ยวกระเทียมขิงเกลือโชยุสาเกและก็น้ำตาลค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะผสมผักกาดขาวกับเกลือค่ะคลุกเคล้าแช่ทิ้งไว้10นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำไส้กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะนำหมูใส่ลงไปค่ะ ใส่สาเกค่ะ ใส่น้ำมันงาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ขิงค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่โชยุค่ะ หลังจากนั้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นวดให้ส่วนผสมของเรานะคะเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอม ใส่ขึ้นช่ายค่ะ ใส่ผักกาดที่แช่ทิ้งไว้นะคะ บีบน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นนำมาคลุกเคล้านวดให้เข้ากันค่ะ จนส่วนผสมนิ่มนะคะ ก็จะได้หน้าตาไส้ Gyoza น่าทานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อ Gyoza กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะนำแผ่นเกี๊ยวมาวางไว้นะคะ แล้วก็ตักไส้ใส่ลงไปค่ะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ ทาขอบแผ่นเกี๊ยวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพับกลีบกันเลยค่ะ จีบตามใจชอบเลยนะคะ จีบเสร็จก็จะได้หน้าตา Gyoza หน้าตาประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะ เรามี Gyoza ที่เราทำไส้ปกติ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเพิ่มชีสลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เราก็มา พับจีบกัน จนเสร็จเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ ก็จะได้หน้าตา Gyoza หน้าตาประมาณนี้นะคะ ดูดีกันเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาทอด Gyoza กันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ วางแผ่น Gyoza ลงไปค่ะ หลังจากนั้นทิ้งไว้สักพักนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ เพื่อให้ไอน้ำระเหยเข้าแผ่นเกี๊ยวค่ะ เพื่อที่จะได้ให้ไส้มันสุกนะคะ หลังจากนั้นเปิดฝาเช็คดูค่ะ ดูว่าน้ำแห้งแล้วหรือยังนะคะ ถ้าน้ำแห้งแล้ว ไส้ด้านในสุก ถือว่าโอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ เพื่อที่จะทอดให้ด้านล่างของเราค่ะกรอบ แต่ว่าด้านบนยังคงความนุ่มเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดจานกันเลยค่ะ หน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ いただきます。จะบอกว่า กรอบล่างนุ่มบน สัมผัสกับน้ำจิ้มรสชาติอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ